มีโอกาสจะซื้อเสื้อให้เสื้อกันหนาวด้วยเสื้อตัวใหญ่เพราะว่าใกล้แบบ
โอเค ฤดูหนาวแล้ว
ฤดูหนาวของไทยก็ไม่รู้หนาวไหมแต่ว่าใส่ก็น่ารักแน่นอนครับถ้าเลือกให้
<laughs> อ๋อ คือคำนึงแต่เรื่องความน่ารักมาก่อน
โอ้ผ่านอะไรกันมาเยอะมาก3 ปี
ทั้งร้อนและหนาวครับ
<laughs> ครับ
ทั้งอบและอ้าวฮะ
ครับ
ทั้งดิบและชื้นฮะ
ฮะ
ต่อเลยครับผม
ครับผม
เหมือนเขาจะเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้เห็นตัวเองแบบสำคัญที่สุดเงี้ยอาจจะแบบ เห็นคนอื่นคือแบบแคร์คนอื่นมากกว่าตัวเองอะไรอย่างงี้ดีกว่าก็แบบ สวัสดีครับผมนัท
สวัสดีครับ
ณฐสิชณ์ครับ
ครับผมแม็ค ศรัณย์ครับ
เมื่อกี้ถ่ายเพิ่งถ่ายไปเมื่อกี้เลยครับผมแล้วก็มีโอกาสได้ดูรูปแล้วชอบรูปมากๆครับอยากให้ทุกคนได้ดูแล้วแบบว่ารูปปกของเดือนหน้าที่madanเชิญพวกเรามาถ่ายนะครับก็ขอบคุณมากครับ
ครับผมก็เป็นครั้งแรกนะครับผมที่ปกติคริสต์มาสก็จะเป็นแดงแดงเขียวใช่ไหมแต่ว่ารอบนี้เป็นคริสต์มาสสีชมพูครับผมก็เป็นอะไรที่
อืม อืม อ่าใช่อะ
หวานมากบอกเลยว่า สุดยอด
ครับผมเข้ากับธีมที่เขาบอกว่าแบบเป็น
ต้องรอดูครับ
Sweet Christmas นะครับผมหวานไม่หวานก็ดูที่กล่องของขวัญเอานะฮะ
ครับ หวานไม่หวานดูหน้านัดก็ได้ครับ
ชมพูไปเชียว เฮ้ย
<laughs> หวาน
วันนี้คุณก็หวานนะปกติคุณจะแบบแต่งหน้าแบบลุคหล่อๆเท่ๆอย่างเงี้ยทำไมวันนี้คุณหวานอะ
ครับผมก็เดี๋ยว
เข้ากับธีม
จะได้เข้ากับนัดไง
อ๋อ
อืมครับผม
ครับผม ก็ถ้าพูดถึงคริสต์มาสนะครับก็จะนึกถึงนี่เลยครับผมงานคริสต์มาสแฟร์ของโรงเรียนผมครับที่แบบเขาจะจัดทุกๆปีอย่างเงี้ยก่อนที่จะเข้ามหาลัยใช่ไหมครับนักเรียนอยู่แบบโรงเรียนอัสสัมชัญครับก็คือทุกๆปีเขาจะมีแบบว่าจัดคริสต์มาสแฟร์อย่างเงี้ยฮะ
ครับ อ่า
ก็ชอบบรรยากาศวันคริสต์มาสมากๆชอบทุกๆอย่างของวันคริสต์มาสครับผมอืม
ของผมก็เป็นโรงเรียนคริสต์เหมือนกัน ถ้าวันคริสต์มาสเขาก็จัดงานแต่รู้สึกว่ามันจะย้อนไปไกลเหลือเกิน ก็เลยเอาใกล้ๆแล้วกันเอาที่แบบรู้สึกตามมาตลอดเลยคริสต์มาสก็คือจะเป็นของขวัญเพราะไม่ว่าจะดูหนังเรื่องอะไรหรือว่าเป็นเหมือนกับพอถึงเทศกาลนี้คริสต์มาสก็ต้องเหมือนกับว่าแชร์ของขวัญกันเปิดของขวัญกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเป็นสิ่งแรกที่นึกถึงครับผมนอกจากนั้นแล้วก็คือของขวัญแหละครับ
อืม ครับผม อืม อ่า ครับ ครับผมผมก็คริสเหมือนกันนะครับพี่
ทำไปหนึ่งคะแนนครับหนึ่งอะไรครับ
ผมก็คริสเหมือนกันนะ
คริสอะไรฮะ
คริสถึงเอ้ย
นั่นแน่ มันต้องอย่างนี้แหละครับ อยากจะให้ทำงานอยู่ครับอยากจะให้วันนั้นเป็นวันที่ทำงานเพราะว่าไม่แน่นะครับผมว่าวันนั้นวันทำงานก็คือได้อยู่ด้วยกันก็อาจจะมีการแลกของขวัญกันอะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่ฮะ อาจจะเป็น ใช่
ไม่แน่
ซึ่งช่วงนี้ก็แบบช่วงนี้กำลังเร่งถ่ายซีรีส์นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อนะครับผมกำลังออกกองกันอย่างดุเดือดก็นัทก็คิดว่าแบบเออวันคริสต์มาสเผลอๆเราอาจจะต้องไปออกกองกันด้วยซ้ำนะฮะ
ครับ ครับผม
ช่วงนี้ก็เร่งถ่ายทำกันอยู่
ฮะก็
ก็
จะได้มีโอกาสได้แบ่งปันของขวัญกันอะไรอย่างนี้
น่า น่าจะไปฉลองคริสต์มาสกันในกองครับผม
อ่า
พี่แม็กก่อนเลยพี่แม็กก่อนบ้าง
โอเค ที่ผมคิดไว้คือผมจะซื้อเสื้อครับ
อืม เฮ้ย
เพราะว่าสมมุติว่าเวลาที่เราซื้ออะไรให้ใครอย่างเงี้ยที่เป็นที่สวมใส่เนี่ยแล้วเขาได้ใส่มาเจอเราหรือว่าได้ใส่มาแล้วก็ได้เห็นมีโอกาสได้เห็นสิ่งที่เราซื้อให้ก็จะเป็นอะไรที่ happy อะไรเงี้ย happy แบบ happy ครับ
ครับผม
ก็คือถ้ามีโอกาสจะซื้อเสื้อให้เสื้อกันหนาวด้วยเสื้อตัวใหญ่เพราะว่าใกล้แบบ
โอเค ฤดูหนาวแล้ว
ฤดูหนาวของไทยก็ไม่รู้หนาวไหมแต่ว่าใส่ก็น่ารักแน่นอนครับถ้าเลือกให้
<laughs> อ๋อ คือคำนึงแต่เรื่องความน่ารักมาก่อนแต่เรื่องแบบความร้อนหรือว่าเหงื่อที่จะเกิดขึ้นจากการใส่นี่ยังไม่ได้คิดถึงนะ
<laughs> ไม่ได้คิดครับเพราะรู้ว่าถ้ามีเหงื่อผมก็เช็ดให้ได้ครับ
โอ้ยครับ
ค่ะ
คิว
ฮะขออนุญาต
ของขวัญที่นัทจะซื้อให้พี่แม็กในวันคริสต์มาสนะครับก็พี่แม็กเขาซื้อเสื้อผ้าให้เราแล้วใช่ไหมครับผมนัทก็คิดว่าแบบอยากจะซื้อแบบว่าพวกแบบอ c เซสซอรี่อะไรเงี้ยให้พี่แม็กบ้างครับเพราะว่าโดยปกติในชีวิตประจำวันเวลามาทำงานด้วยกันเนี่ยครับนัทจะแบบไม่ค่อยได้เห็นพี่แม็กเขาแบบใส่อ c เซสซอรี่เท่าไหร่อ c เซสซอรี่อย่างเช่นพวกแบบแหวนหรือว่าสร้อยข้อมือหรือว่าสร้อยคอเนี่ยครับพี่แม็กเขาจะไม่ค่อยใส่เขาจะใส่แต่แบบนาฬิกาเวลาเขาใส่จะเป็นเวลาที่แบบพี่สไตลิสต์เอามาให้ลองเนี่ยครับผมซึ่งนัทก็
ครับ
อยากจะลองซื้อแบบอ c เซสซอรี่น่ารักน่ารักอาจจะเป็นแบบว่ารูปแบบกวางเรนเดียร์หรือว่าแบบของขวัญกล่องของขวัญน่ารักน่ารักนะ
ครับ ที่ไม่ใส่ก็เพราะว่ารอแหละครับอันนี้ไม่เกี่ยวนะหมายถึงว่าที่ไม่ใส่มาตลอดก็เพราะว่ารอของขวัญนั่นแหละครับ
ก็ แต่ ครับ แต่รอนานหน่อยนะพี่เพราะว่าเงินเดือนยังไม่ออก
นานเท่าไหร่ก็รอได้ครับ
โอเค นะครับผมได้อีก15 ปีเดี๋ยวเจอกันนะของขวัญชิ้นแรกของพี่แม็กครับผม
ครับผมก็จะอยู่ให้ถึงฮะ
<laughs> ตั้งแต่ช่วงก่อนวัยอายุน่าจะ 2-3 ปีหรือไม่ก็3 ปีนิดๆได้แล้วครับ
สาม 3 ปีกว่า น่า3 ปีกว่าครับรู้จักกันตั้งแต่ตอนที่มาเข้ามาแรกๆเลย
ใช่ครับ
รู้จักกันมันสักพักหนึ่งครับผมกว่าที่แต่ว่ากว่าที่เราจะคุ้นเคยกันเหมือนกับสนิทกันนะครับก็ใช้เวลาสักระยะหนึ่ง
ใช่ อืม สักระยะหนึ่งเลย
เพราะว่า แรกๆนี่นัดเป็นคนที่ขี้อายมาก
ใช่ครับแล้วยิ่งแบบเราเจอกันครั้งแรกเจอพี่แม็กในห้องเวิร์กช็อปครับตอนนั้นเวิร์กช็อปเรื่อง YRU แล้วแบบในนั้นก็คือทุกคนเป็นรุ่นพี่หมดเลยแล้วอายุค่อนข้างที่แบบมีวุฒิภาวะ20กว่าแล้วอะไรเงี้ยเราก็แบบเกรงใจเป็นเด็กอยู่คนเดียวครับก็อาจจะทำตัวไม่ค่อยถูกบ้างในช่วงแรกๆแต่พอแบบว่าได้คุยกับพี่ๆทุกคนแบบเวิร์กช็อปด้วยกันแล้วพี่ๆเขาก็มาคุยกับเราเล่นกับเราแบบทำลายกำแพงเราเงี้ยก็รู้สึกว่าก็คลิกกันมากขึ้นสนิทกันมากขึ้นจนแบบทุกวันนี้ก็คุยเล่นกันเป็นเรื่องปกติครับ
เป็นพี่แม็กกับน้องนัทมาแบบก็
อืม
สามหรือสี่
สาม
น่าจะ 3 ปีครับ3 ปี
ได้ 3 ปีได้ครับใช่ฮะ โอ้ผ่านอะไรกันมาเยอะมาก3 ปี
อืมทั้งร้อนและหนาวครับ
ครับ
ทั้งอบและอาวฮะ
ครับ
ทั้งดิบและชื้นฮะ
ค่ะ
ฮะ
ต่อเลยครับผม
ครับ ผมอ่ะจะเห็นนัดก่อนใน IG อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับก็คือเห็นกันว่าเออเดี๋ยวมีน้องคนนี้มาด้วยนะเดี๋ยวมาเจอกันวันนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะผมเห็นใน
อืม อืม
IG ก็ยังไม่ได้คิดอะไรแต่พอมาเจอตัวจริงปุ๊บก็คือน่าแกล้งมากแล้วผมเป็นคนที่ชอบขี้แหย่ขี้แกล้งอะไรอย่างเงี้ยจะเข้าไปแกล้งเขาบ่อยกว่าคนอื่นโดยธรรมชาติแล้วผมก็จะเป็นคนอย่างนั้นอยู่แล้วใช่ไหมผมก็จะเข้าไปแกล้งเขาแล้วก็เหมือนกับแหย่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่
ครับผม
แกล้งไงบ้างแกล้ง
ว่าตรงเนี้ยฮะไปหลอกเขา
กวนโอยครับ
ให้เขาทำอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละฮะก็แต่ก็อันนี้ก็จะเป็นเหตุผลหนึ่งนะครับผมที่ทำให้สนิทมากขึ้นเร็วขึ้นเพราะว่า การแกล้งการแหย่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับส่วนนัดก็ตอนเจอพี่แม็กครั้งแรกครับก็เจอพี่แม็กครั้งแรกตอนแรกเราอาจจะยังไม่กล้าเข้าไปคุยเท่าไหร่ครับด้วยความที่เราเป็นเด็กแบบเด็กน้อยเลยแล้วก็เห็นพี่แม็กเรารู้สึกว่าอายุน่าจะห่างกับเราค่อนข้างพอสมควรอาจจะแบบคนละช่วงคนละวัยกันแล้วอาจจะแบบคุยกันแล้วแบบอาจจะไม่เข้าใจแบบคนละภาษากันเลยครับผม
ประโยคต่อไปเลย
อ๋อไม่ยอมทำไมเลยเหรอโอเคโอเคก็จากที่เจอก็ไม่ค่อยกล้าคุยครับแต่ก็รู้สึกว่าแบบเอ๊ะคนนี้แบบไม่ธรรมดาแน่ๆแบบว่าต้องมีอะไรครับผมแบบ
ฮะ
ต้องมีแบบว่าความเจ้าเล่ห์ความแบบไม่ธรรมดาครับตอนแรกก็ไม่กล้าคุยอะแต่ว่าพอแบบคุณผู้กำกับหรือว่าใครเขาให้เราแบบว่าได้มาเล่นซีนด้วยกันมาแบบทำอะไรด้วยกันสองคนมากขึ้นเนี่ยก็ทำให้สนิทกันมากขึ้นครับผมพร้อมกับสนิทกับพี่ๆทุกคนในดูมันดิไปพร้อมๆกันเลย ครับก็เลยเป็นครอบครัวสุขสันต์ทุกวันนี้ครับ
ครับ
ครับ
<laughs>
อืม
อ่าพี่แม็กก็คือ first impression คืออันนั้นน่าแกล้ง
อืม
น่าแกล้งเป็นเด็กแบบน่าเอ็นดู
ครับผม
อ่า
น่ารักแบบตัวเล็กๆคือชอบแหย่ฮะ
ฮะ ครับผม
อ่า
แหย่แกล้งเลย
ส่วนคนนี้บอกว่าอุ๊ยอายุห่างกันแน่เลย
ส่วนเนี่ย น่ากลัวฮะ ใช่ฮะอายุห้องครับ
โอเคคำถามต่อไป
พี่แม็กกินยำเนี่ยแล้วก็กินปุ๊บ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 ขยับแรงมาหน่อยพริกกระเด็นเข้ามาโดนตาผมอย่างนี้เรียกแสบได้ไหมครับ
โอ้โหหล่นเลย <laughs> ช็อต
อืม
เอาใหม่เอาใหม่ดีกว่า
ดีดีดีไม่ผิดหวังอะมีคนช็อต
วีรกรรมแสบๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับไม่รู้ว่าแสบไหมนะครับแต่ก็จะเป็นอะไรที่เวลาเราไปไหนกันไปญี่ปุ่นก็ไปต่างจังหวัดไปเที่ยวหรือว่าไม่ว่าจะไปไหน
แสบ มีปะ อืมอืม ครับอืม
นัทจะเป็นคนที่เสร็จคนสุดท้ายทุกครั้ง
เสร็จอะไร
ทุกอย่าง
อะไรเสร็จ
ทำอะไรเสร็จอะ ทุกอย่างเสร็จคนสุดท้ายทุกอย่างคือไม่ว่าจะเป็น
ไม่เสมอไปครับ
ไม่ว่า
โอเคโอเคโอเค
ไม่ว่าจะเป็น
อืม
สมมติเราไปอยู่โรงแรมที่ญี่ปุ่นกันอยู่โรงแรมที่ญี่ปุ่นเนี่ยทุกคนจะออกมาหน้าโรงแรมหมดแล้วเอ๊ะใครหายไปคนหนึ่งวะ นัท นัทอยู่ไหนอ๋อเก็บของอยู่ในห้อง
ไม่
สมมติว่าอยู่ที่ทำงานฮะถ่ายเสร็จปุ๊บโอเคเราขึ้นรถหมดแล้วเอ๊ะขาดใครคนหนึ่งนัทอยู่ไหนอ๋ออยู่ในห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่เสมอไปพี่บางทีก็มีคนอื่นด้วยครับ
95% นัทครับ
โอ้พี่เดี๋ยวคนเขาเข้าใจผมผิดหมด
เอ้าไม่เห็นเป็นไรนี่
อะไรอย่างนี้ตาถ้าตาผม
พูดดิไม่มันไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยแค่ก็ <laughs> แล้วแต่อะไม่มันก็คือเรียวๆฮะแล้วก็อย่างตอนที่ไปญี่ปุ่นอย่างเงี้ยครับผมก็เขาเรียกว่าเป็นคนแบบสมมติอย่างผมเงี้ยเร็วใช่ไหมเก็บของออกมาเร็วฟังก่อน
โอ้โหเร็วมาก
ฟังให้จบก่อน
เร็วมากเลย
ฟังให้จบก่อน
อ๋ออ๋ออ๋อ
คือเก็บของออกมาเสร็จหมดปุ๊บออกมารอแต่สุดท้ายออกไปครึ่งทางอ้าวลืมของใช่ไหมฮะแต่นัทเนี่ยออกมาช้าจริงแต่ไม่ลืมแบบให้หยิบอะไรให้หยิบอะไรให้ถืออะไรก็คือเก็บมาครบหมด
อืม
เออ
นี่คือข้อดีที่ช้าก็ยังดีครับผม โอเค
ให้เราเรื่องแสบมันจบจบดีล่ะ
ใช่
ครับผม
เนี่ยเราอะ
ส่วนพี่แม็กก็เรื่องแสบๆเอาจริง ถ้านึกตอนนี้ยังนึกไม่ค่อยออกเพราะแบบคือพี่แม็กเขาจะแบบไม่ค่อยเล่นแรงกับเราเท่าไหร่อาจจะไม่ได้แบบว่าเล่นแบบแสบหรือแกล้งเราอะไรขนาดนั้นคือถ้านึกมันเยอะมากครับเพราะพี่แม็กเขาเป็นคนที่แบบแกล้งคนอื่นตลอดเวลาจริงๆนะครับก็
เรื่องอื่นก็ได้ เอามาเรื่องหนึ่งอะ
เรื่องแบบแกแกล้งผมมันแบบเวลาแบบว่าต้องทำอะไรหรือแบบมีงานอะไรที่แบบจะต้องมีการป้อนกันหรือว่า การแบบว่าต้องตักขนมใส่ปากอีกคนนึงหรือว่าแบ่งปันของกินอะไรกันเงี้ยครับพี่แม็กก็จะเป็นคนที่แบบผมไม่มีทางได้กินภายในหนึ่งวิแรกแน่ๆเขาจะต้องแบบ
อา ครับ
แล้วผมจะงับงับเขาจะเอาออกเอาออกเงี้ยครับผม
อา
ก็อันนี้ก็เป็นความถือว่าเป็นความขี้แกล้งอย่างหนึ่งแล้วกันครับของพี่แม็ก
อาสมมุติถ้าอาหารญี่ปุ่นก็จะมีแตะวาซาบิเกินมานิดหนึ่งโดยที่ไม่รู้อะไรประมาณนั้นอา
เวลา อ่าเขาเรียกแอบวางบอมนะฮะ
<laughs> ครับ <laughs>
ครับผม ประมาณนั้น เฮ้ยนึกไม่ออกเลยครับพี่
เรื่องประทับใจโอ้ต่อเนื่องได้เลยนะครับจากเมื่อกี้ประทับใจคือเก็บของมาครบ
อืม
<laughs> ล้อเล่นคือ
อ่ะอืม
นัทเป็นคนที่บอกเลยว่า ถึง หนาวปะเนี่ย
<laughs> ไม่หนาวแล้วไม่หนาวแล้ว
โอเคคือเป็นคนที่น่ารักตรงที่ไม่เคยพูดข้อเสียของคนอื่นแต่ว่าไม่ใช่เก็บไว้ในใจนะ
ครับผม
ไม่เคยคิดถึงอ่ะหมายถึงว่าไม่เอาเรื่องเล็กๆน้อยๆเก็บไปคิดแล้วก็ถึงเราทำผิดกับเขาหรือว่าเราทำอะไรที่รู้สึกว่าไอ้ ตะกี้เราไม่ควรทำไปเลยนะหรืออะไรเงี้ยเราไปขอโทษเขาบางทีเขายังรู้สึกว่าอ้าว จริงเหรอพี่เข้าใจไหมหมายถึงเรื่องที่เรากังวลหรือว่าเรื่องที่เราคิดนัทยังไม่ได้คิดถึงตรงนั้นเลยด้วยซ้ำอะไรเงี้ยก็เป็นคนที่เหมือนกับว่าไม่ได้มอง
อ่า
ไม่ได้เก็บเรื่องแย่ๆหรือไม่ได้อะไรมาคิดไว้อะไรเงี้ยครับก็ถือว่า น่ารักครับเด็กน่ารัก
เยี่ยมจริงๆครับคิดผมคิด
อ่ะเราอะฟังอ่ะเราคิดบ้างไหม เราคิดไหมเราจะตอบว่าอะไร
คือก่อนผมเล่นอะไรเงี้ยผมทุกอย่างคิดไว้หมดในหัวหมดแล้วครับผมคำตรงคำตอบพร้อมครับ
ครับ อ่ะพูดเลย
พูดเลยนะครับ ครับผมก็ข้อดีของพี่แม็กใช่ไหมครับคือรู้สึกว่าพี่แม็กอะเขาจะเป็นคนที่แบบว่า
ยาวๆไป
ยาวๆไป
ไม่ใช่หมายถึงว่าให้พูดยาวๆไปเลย
อ๋อ
<laughs> ความดีอ่ะ
คือพี่แม็กอะเขาเป็นคนที่แบบผมที่ผมสัมผัสได้นะคือรู้สึกว่าพี่แม็กเขาเป็นคนที่แบบแคร์ความรู้สึกคนอื่นมากๆคนหนึ่งเลยนะครับผมไม่ได้แคร์แค่นัดนะครับผมแต่เป็นแบบทุกๆคนที่แบบร่วมงานกับพี่แม็กอะไรเงี้ยเขาจะเป็นแบบเนี่ยเขาจะมีความเกรงใจหรือคือเราสัมผัสได้ว่าเขาแคร์ครับสมมติผมแบบว่าหนาวใส่เสื้อยืดอะไรเงี้ยถ้าพี่แม็กเขามีเสื้อแจ็คเก็ตเขาจะเอามาแบ่งปันเนี่ยครับหมายเขาจะเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้เห็นตัวเองแบบสำคัญที่สุดเงี้ยอาจจะแบบ
<laughs> ครับ
เห็นคนอื่นคือแบบแคร์คนอื่นมากกว่าตัวเองอะไรอย่างงี้ดีกว่าก็แบบเป็นพ่อพระคนหนึ่งแล้วก็เป็นคนที่แบบว่าฉลาดมากๆมีไหวพริบที่ดีครับเวลาเราปรึกษาอะไรหรือว่าเราต้องการคำแนะนำอะไรก็พี่แม็กเขามักจะให้แบบคำแนะนำที่ดีกับเราเสมอนะครับผมอันนี้ก็เป็นข้อดีของเขาเลยครับผมข้อดีของการเป็นพี่ใหญ่ของพี่แม็กนะฮะ
ครับ <laughs> ตามนั้นนะครับ
อย่างเดียวนะฮะเอ้ยไม่อย่างเดียวหลายอย่างครับ
ตามนั้นแหละครับ
ตามนั้นนะฮะ อืม
ขอบคุณมากนะ
<laughs> ต้องช่วยๆกันสิ
<laughs>
ครับผม
ครับผม เรานิสัยส่วนตัวของแม็กก็จะเป็นคนที่แบบชอบแหย่ขี้เล่น
ครับ
กวนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าจะถ่ายดูมันดีหรือว่าถ่ายซีรีส์หรือว่าถ่ายอะไรก็ได้แล้วแต่นะ
แบบบะหมี่แบบ
ผม
คิมิโนะ โต๊ะ <laughs> เราเล่นเราเล่นอะไรเวลาถ่ายซีรีส์
เออว่าลืมเลยอ๋อครับผม
<laughs> ครับ
ก็
คุณเป็นคนขี้เล่น
เออลืมจริงอ๋อ
ไม่ใช่แค่
เล่น
ไม่ใช่คนขี้เล่นนะเป็นคนขี้ลืมด้วย อ่าโอเค
เอาละถ่ายซีรีส์ก็เลย
ครับ
อ่า
อ๋อ ผมจะแทรกความเป็นแม็ก
อืม
เข้าไปในแบบ
อืม
หลายๆหลายๆหลายๆ character ที่สามารถแทรกเข้าไปได้นะครับแต่ว่าเฮียอี้เนี่ยคือแทบจะตรงกันข้ามเลยเพราะว่าผมไม่สามารถที่จะใส่ตัวผมเข้าไปได้เลยต้องเป็นเฮียอี้เลยครับแล้วมันก็ซึ่งตรงกันข้ามกับตัวผมมากก็เป็นความท้าทายมากแล้วก็เหมือนกับฝึกมาเยอะครับฝึกแบบ
อ๋อ ใช่ นี่ฝึกมาเยอะฝึกมาเยอะ
ไม่ โดนด่ามาเยอะด้วย <laughs> หมายถึงว่าเราต้องเหมือนกับเราต้อง remind ตัวเองตลอดเวลาว่าเนี่ยเราเป็นเฮียอี้อยู่เราต้องอยู่ให้เราต้องนิ่งๆนะเราต้อง keep character ไว้ต้องขรึมต้องสุขุม
ครับ อืม
อะไรเงี้ยครับแล้วก็
ครับผม
ก่อนที่จะเข้าซีนหรืออะไรก็ต้องจูนตัวละครสักพักหนึ่งอะครับก็เป็นอะไรที่ท้าทายมากแล้วก็คิดว่าที่ถ่ายไปแล้วส่วนหนึ่งเนี่ยผมรู้สึกผมโอเคแล้วก็ประทับใจที่ถ่ายไปมากๆเลยแล้วก็ส่วนที่เหลือก็จะทำให้ดีขึ้นอีกครับรับรองว่าถ้าไม่ได้ดูคือจะพลาด
อืม ใช่ครับใช่ ใช่แล้ว
ต้องดูครับถ้ารู้ว่าใครไม่ดูก็คือโกรธ
key message เลยครับอันนี้คนเดียวตอนที่ผมมารับบทเป็นคนเดียวเนี่ยพี่กาใช่ไหมครับพี่กาเขาเป็น acting coach ของซีรีส์นิ่งเฮียครับเขาก็บอกนั้นเลยว่าแบบนัดเราเล่นเวลาเล่นก็คือให้เป็นตัวเองไปเลยคือแบบจากเรื่องก่อนๆแบบน้องบลูน้องมินิ น้องเหนือ อาจจะแบบเป็น3 character ที่แบบอาจจะไม่ได้ตรงกับตัวเองมากขนาดนั้นนะครับแต่พอเป็นคนเดียวปุ๊บเขาบอกว่านัดให้นัดเล่นเป็นตัวเองเลยซึ่งนัทก็คิดว่าคนเดียวกับนัทนะครับมี character ที่แบบคล้ายเคียงกันแต่ตัดกันตรงที่แบบว่าพอมารับบทเป็นคนเดียวนะครับผมมันจะมี scene ที่เป็นดราม่าค่อนข้างเยอะซึ่งนัทยังไม่เคยแบบว่ามีโอกาสได้แบบเล่นดราม่าจริงๆจังๆสักที
ครับ
<laughs> ครับผมก็อันนี้เป็นแบบครั้งแรกเลยครับแล้วก็ที่ถ่ายไปก็รู้สึกชอบแล้วก็อยากให้ทุกคนดู
คือจะบอกว่าดราม่า
อืม
ซีนใหญ่ๆ
ใช่
ที่ในเรื่องนี้มีถ่ายไปแล้วส่
ถ่ายไปแล้ว
วนเกือบทั้งหมด
แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวกันนะ
แล้วก็จะบอกว่าดีกว่าที่คาดคิดแบบเยอะมากแล้วก็อยากให้ทุกคนติดตามครับอ่ะเดี๋ยวตอนท้ายฝากอีกรอบหนึ่ง
ใช่ใช่ ใช่ ใช่คือแบบมันเกินคาดนั้นมากๆคือนัทก็ไม่คิดว่านัทจะเล่นได้ขนาดนี้แต่
<laughs> ครับ
ไหนๆแล้วขอขอบคุณพี่กานะครับผมที่แบบเขาโค้ชนัทเขาทำให้นัทแบบปลดล็อกตัวเองได้ทำให้นัทแสดงอะไรได้มากกว่าเดิมครับก็ขอบคุณพี่กามากครับ
ครับ สุดยอดบอกเลยครับ
ผู้มีพระคุณ Love Message ครับผม
และ message <laughs>
Love Message ไปฟังกันได้นะครับผมกำลังต้องการยอดวิวฮะ
ซันนี่เหมือนกัน ครับผมแล้วก็
ครับ
มี
อืม
MV ด้วยเป็นมินิซีรีส์ของพี่อิงค์วรันธร
อ๋อ <laughs> ใช่ครับผมแล้วก็เราเคยเล่นเขาเรียกมินิซีรีส์ใช่เผลอหรือตั้งใจครับก็
ครับผม เผลอหรือมินิซีรีส์ไง เผลอหรือตั้งใจ ครับผมแล้วก็
ไปฟังเพลงของพี่อิงได้แล้วก็ใครอยากรับชมซีรีส์ก็รับชมได้นะครับ
ครับผมแล้วก็ที่กำลังจะถึงเลยก็คือฝากด้วยนะครับผมซีรีส์เรื่องนิ่งเฮียก็หาว่าซื่อฮะ
ครับผม
บอกเลยว่าเรื่องนี้คือโปรเจกต์ที่
อืม
epic อภิมหาอลังการที่ทุกคนต้องห้ามพลาดเด็ดขาด
ใช่ น่าจะเป็น น่าจะเป็นผลงานที่พวกเราแบบเต็มที่กับการแสดงที่สุดทำมันออกมาได้ดีที่สุดเท่าที่ตัวเองแบบตั้งใจไว้นะครับ
ทุกคน ครับผมทุกคนเลย
ครับ
production อะไรทุกอย่าง
ภาพสวยมาก
คือเรายังไงเราต้องชมนะสุดยอดจริงๆครับผมอยากให้ทุกคนได้ดูฮะ
อืม ใช่ครับ ไม่
บอกเลยว่าไม่ผิดหวังครับ
ไม่อยากให้ใครพลาด สิ่งนี้ไปเลยจริงๆนะครับ
ครับไม่ได้อวยไม่ได้เกินไปนะ <laughs> แล้วก็อย่าลืม IG นะครับนัทจุดณฐสิทธิ์กับแม็กแม็กครับ
ครับผม อืม อุ้ยขอบคุณ ได้ครับ
ครับ
โอ้โห พลาดไม่ได้เลยนะครับผมอันนี้แบบว่าน่าจะสำคัญที่สุดสำหรับวันนี้แล้วนะครับผมก็ไปนะไปให้สุดเลยนะโอเคครับก็ห้ามพลาดเลยนะครับผมทุกคนอย่าลืมติดตามความเคลื่อนไหวของพี่แม็กกับน้องนัทในโซเชียลมีเดียทุกๆช่องทางของ
โซโล่เลย ครับผม
madan.fun เลยนะครับผมบอกเลยว่าถ้าคุณพลาดนี่พลาดแล้วพลาดเลยนะครับ
ครับผม
ไม่อยากให้พลาดนะครับ
โอ้โหบอกเลยว่า
อืม
ภาพสวยมากครับผม Sweet Christmas ครับ
ใช่ครับ ใช่ครับชอบมากครับ
รวมทุกโมเมนต์จิ้นฟินฟัน
ที่ madan.fun นะครับ